เรานำผู้ชมครับมาชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับในเกมระหว่างอุดรธานี เอฟ ซี กับกระบี่ เอฟ ซี นะครับแข่งขันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีนะครับ เริ่มเคลียร์ก่อนเป็นทางด้านทีมเยือนครับแต่ว่าเจ้าถิ่นครับมีโอกาสได้ลุ้นก่อนจังหวะนี้ครับโอ้โหถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับมาเจอุสวิราดาซิวาได้หม่งครับชนสามเหลี่ยมครับมาเก็บตกก็ ยังทำอะไรต่อไม่ได้เป็นเตะมุมนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับจังหวะนี้ครับโชโฮจูกองหน้าชาวเกาหลีใต้นะครับของกระบี่ครับหลุดกับดักล้ำหน้าครับไปยิงสวนตัวธีรวัตรปิ่นประดับนะครับ เป็นประตูขึ้นนำให้ทางด้านของกระบี่ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจังหวะให้มาสวยมากนะครับชิโกซี่เอมบ้าแล้วดูครับโชโฮจูครับเอียงตัวยิงเข้าไปนาทียี่สิบหกครับขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นี่ครับแตะมาแล้วยิงนิ่มๆเลยครับ ยิงเข้าไปนะครับก็เรียกว่าเกมสวนกลับได้ผลครับ หลังจากนั้นมีจังหวะนี้ครับชิโกซี่ได้ใส่ลูกนี้เนี่ยติดเซฟธีรวัตรบอลตกกลับมาเข้าทางโชโฮจูครับยิงฉลับทางด้านของรัชนนท์ผางแก้วที่เคลียร์ไม่ออก เข้าไปอีกครับเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวกันนาทีสามสิบสามครับ ดูครับลูกนี้ต้องชมนะครับ ชิโกซี่ก็ใส่มาแล้วเปิดโอกาสให้คนนี้ครับโชโฮจู ลูกนี้ติดเซฟแต่ว่า จังหวะตามมาซ้ำทำได้ดีครับ นำห่าง สองศูนย์ ครับในนาทีสามสิบสามครับของทางด้านกระบี่ เอฟ ซี ผู้มาเยือน ทำให้สถานการณ์ของทีมเยือนผ่อนคลายเลยครับณตรงนั้น จากนั้นมีโอกาสเน่งๆอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้โอ้โหพยายามจะแทงเข่าให้เข้าครับชิโกซี่เอมบ้าข้ามคานออกไปครับ ทำเป็นโอกาสลุ้นในครึ่งแรกนะครับกลับเข้าสู่ครึ่งหลังกระบี่ เอฟ ซี ยังคงบุกต่อเนื่องครับ และดูชิโกซี่เอมบ้าครับ หยดมาลูกนี้ครับ แล้วก็ เป็นทางด้านของบาดาอาลีครับ เข้ามาสอดลูกนี้แล้วก็สกิด หลบทีนึงก่อนที่จะยิงสวนเข้าไปนะครับดูครับสกิดหลบทางด้านของธีรวัตรปิ่นประดับแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับนำห่างเป็น สามศูนย์ นาทีสี่สิบเก้าครับ โอ้ชิโกซี่นี่มีส่วนร่วมทั้งสามประตูแรกที่เกิดขึ้นเลยนะครับ คือแตะหลบได้เร็วด้วยครับ นี่ครับถ่ายรูปเก็บนะครับสามตัวต่างชาติของกระบี่ เอฟ ซี แต่หลังเวลาหลังจากนี้ครับเป็น showtime เลยครับของทางด้านหมายเลขเก้าสิบเก้าชิโกซี่เอมบ้าดูครับเพื่อนย้อนกลับมาให้กันยิง half volley เสียบเสาสองเข้าไปครับนาทีหกสิบสามเป็นประตูนำห่างของกระบี่ เอฟ ซี สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ธีรวัตรปิ่นประดับนี่ไม่รู้จะเซฟยังไงครับ เป็นบาด้าลีนะครับเปิดย้อนกลับมาให้แล้วตวัดยิงเสียบเสาสองไปครับของชิโกซี่เอมบ้า ยิงไม่จับอัดลงพื้นครับ ก็พยายามจะบีบกันแล้วนะครับอุดรธานี เอฟ ซี แต่ว่าไม่ทันจริงๆครับ ดูอีกทีครับ คือยิงแบบนี้หมดสิทธิ์รับจริงๆนะครับ ธีรวัฒน์ปิ่นประดับ และอย่างที่เรียนครับเวลาของเขามาต่อเนื่องครับชิโกซี่เอมบ้า ล็อกไปล็อกมาล็อกไปล็อกมาซัดซ้ายสวนเข้าไปอีกครับนาทีเจ็ดสิบแปดครับ นำห่างเป็นห้าประตูต่อศูนย์ไปครับ แล้วก็ทำให้เจ้าตัวนะตอนนั้นเนี่ยมีลุ้นแฮตทริกเลยครับ ดูครับล็อกไปล็อกมากระชากออกยิงยัดเข้าไป ฟอร์มดีมากๆนะครับณชั่วโมงนี้ครับ โดนเบียดก็จริงเนี่ยแข็งแรงกว่าครับยิงลอดขาธีรวัฒน์ปิ่นประดับเข้าไปเลยครับ แล้วบาดาอาลีขึ้นมาใหม่ครับ บอลเหมือนจะเสียนะครับแต่ดูครับจังหวะนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าคนนี้ครับทำให้มันมีอะไรเลยครับ ชิโกซี่เอมบ้าครับ จังหวะยิงไม่โดนของรัฐศาสตร์ไปเข้าทางแกครับ โอ้แล้วดูแกยิงครับโอ้โหเป็นอภิสิทธิ์นะครับที่ยิงไม่โดนครับแล้วชิโกซี่เอมบ้าครับเก็บตกยิงแสกหน้าทางด้านธีรวัฒน์เข้าไปเลยครับเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวนาทีแปดสิบสองนะครับ เท่ากับมีส่วนร่วมถึงประตูที่หกเนี่ยแกมีส่วนร่วมทุกลูกครับ มาดูจังหวะฟรีคิกนะครับ ได้ลุ้นตอนท้ายๆของกระบี่ เอฟ ซี แล้วยิงเข้าไปเลยครับอภิสิทธิ์คำวังครับ บอลเนี่ยเหมือนจะ มีทางด้านของ ผู้ชเคนจันแดงเนี่ยไปพัวพันแต่จริงไม่โดนนะครับ สุดท้ายในบอลไปฉลับโดนทางด้านของธีรวัฒน์ปิ่นประดับเข้าประตูไปนะครับก็ ยิงเข้าไปนาทีเก้าสิบเอ็ดนะครับก็ทำให้ทางด้านกระบี่ เอฟ ซี ครับบุกมาเอาชนะอุดรธานี เอฟ ซี ไปแบบขาดลอยครับเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ